โอเคครับทุกคนมาสั้นๆเร็วๆเลยนะวันนี้ตี 3นะจะไม่มีใครห้ามผมลงคอนเทนต์นี้ได้นะ เป็นมิติใหม่แห่งการลงคลิปนะครับก็คือจะพามาเป็นวันที่2สำหรับอีเวนต์กล่องสมบัติหายากปะผมไม่แน่ใจว่าชื่อไทยชื่ออะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วันที่2ของกิจกรรมนี้นะครับจะมีคำใบ้มาให้ก็คืออยู่ที่ Springvale ที่ Springvale ก็คือตรงนี้นะตรงหมู่บ้านข้างๆมอนสตาร์นะครับ เราวาร์ปลงมาที่แท่นวาร์ปตรงนั้นแล้วก็วิ่งขึ้นมานะครับ วิ่งยาวๆเลย ลุงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะ คนเดิมนะครับ รีเบนไม่รู้อ่านชื่อยังไงนะก็มาคุยเหมือนเดิมคุยกับลุงแกเหมือนเดิมนะครับ
でも
อันนี้เป็นวันที่2ก็คือเราจะสามารถส่งได้ เพิ่มขึ้นอันนึง มันก็จะให้ส่งเป็นพายโคนนะครับซึ่งหาง่ายมาก โอเคเรียบร้อยส่งไปแล้วแล้วเราก็มา ผมขอดูนี้ไม่ได้อีกใช่ไหมโอเคได้รอบเดียวนะวันนี้ก็คือเมื่อวานไปทำรอบหนึ่งแล้วแบบวันนี้ก็อีกรอบหนึ่ง ผมอัดหรือยังเนี่ยโอเคอัดแล้ว แล้วก็วันนี้ก็จะมาเปิดอีกกล่องหนึ่งแล้วกันเนาะมาดูว่าจะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะผมเปิดกล่องดำแล้วกัน เปิดไม่เหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานเราได้ 20,000 โมราแล้วก็ได้เหมือนจะเป็นของอัพอาวุธนะวันนี้ได้แค่ได้เป็น 40,000 โมรากับ30 Primogem นะแต่ว่าไม่ได้ของอัพอาวุธก็แปลว่าแต่ละกล่องอาจจะไม่เหมือนกันแต่ก็ เหมือนคล้ายๆกันได้30 Primogem เหมือนกันนะครับอันอื่นก็ random โอเคแค่นี้แหละวันนี้ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็ตี 3ละหวังว่าทุกคนจะชอบกันถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นพลังให้ผมนะทำคลิปแนวนี้ต่อไปวันนี้ผมsweetpeaก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Hey there, sweet pea, it'll be alright. We're a team, just you and me. Together we'll survive.